สวัสดีค่ะเมจินะคะ ดารานักแสดงค่ะแม้เป็นดาราเนี่ยนะคะ ไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะคะไหนจะต้องจำบทแล้วก็ที่สำคัญ เวลาเราจำบทแล้วเราท่องไม่ได้นะคะ เราก็จะเกิดความเครียด แล้วทำให้เกิดอาการออฟฟิศซินโดรมนะคะปวดเมื่อยนะคะ ตรงบ่าไหล่ตรงข้อตรงตรงเนี้ยค่ะ เวลาเราทำงานจริงๆเนี่ยเขาก็ทำงานตากแดดแล้วก็ตื่นเช้ากลับค่ำมันเกิดอาการทำงานหนักเหนื่อยล้า ยิ่งหลาย ๆ วันหลาย ๆ วัน มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบว่าสุขภาพเรามันไม่ดีนะคะ มันก็ทำให้เราทำงานไม่เต็มที่ พอทำงานไม่เต็มที่เนี่ยเรารู้สึกกังวลกับงานที่เราจะทำเพราะว่าเรากังวลกับบทท่องแล้วก็จำไม่ค่อยได้ทำให้เราแบบหาตัวช่วยนะคะ ว่าจะเป็นอะไรดี และเพื่อนๆในวงการนะคะ แนะนำผลิตภัณฑ์ บีเฮิร์บ ค่ะ ให้เมจิได้มาลองทานนะคะ พอลองเนี่ยลองสักระยะหนึ่งนะคะ อาการที่แบบว่าปวดต้นคอ ปวดเมื่อยเหนื่อยล้าเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแบบดีขึ้นเช้าเย็นนะคะ ก่อนอาหารก็ครั้งละหนึ่งแคปซูลค่ะทำให้แบบไม่ดีไม่ดีที่เสื่อมๆเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น ยิ่งเวลาเราไปออกแดดเนี่ยนะคะ ปกติออกแดดปุ๊บเนี่ยจะดำง่ายมากเลย แล้วกว่าจะกลับมาขาวขึ้นเนี่ยมันก็คือยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเหมือนแบบทำให้ผิวเราอะแข็งแรงที่สำคัญเวลาเราทำงานเราจะหมดง่ายขึ้น ทุกวันนี้นะคะเมจิก็มั่นใจนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บีเฮิร์บ ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ห่วงใยและใส่ใจสุขภาพ ก็อยากให้เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บีเฮิร์บ ค่ะ